ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน นี่ จะชิมแล้วนะคะ โอ้ ร้อน จะมีถั่วลิสง มีกล้วย ว้าว กินถั่วก่อน สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ค่ะ มื้อนี้ก็มาเจอกับช่องแม่ลูกพาลุยนะคะทุกคน วันนี้ก็จะทำข้าวต้มกล้วย อันนี้ที่เราเตรียมไว้นะคะ กล้วย แล้วก็จะมีข้าวเคี่ยวงูนะคะ อันนี้คือแบบอร่อยมาก มันจะนุ่มนะ แล้วก็ใส่ถั่วลิสงด้วย ทำข้าวต้มกล้วยนะคะ อันนี้เราเอาถั่วลิสงนะคะทุกคน ถั่วลิสงที่เขานึ่งขายนั่นนะคะ เราก็มาแกะเอาเมล็ดมันมาใส่อย่างนี้นะคะ อันนี้ทำแบบพิเศษ ทำให้อาเจเจ <laughs> ทำให้อาเจเจเรากินเอง ว่าใส่กล้วยเยอะๆนะ ข้าวนิดเดียว นี่นะคะทุกคน เราทำแบบธรรมชาติมากๆนะคะทุกคน คือแบบไม่มีน้ำตาล แล้วก็ไม่มีกะทิ มีแต่ข้าวกับกล้วย แล้วก็ถั่ว แค่นี้เอง ชาวไทยใหญ่เราก็จะทำเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ไม่มีอะไรมาปรุงแต่งเยอะ จะมีข้าวกับกล้วย เรียกว่าข้าวต้มกล้วย เอาถั่วดำใส่ก็ได้นะคะทุกคน อันนี้แม่ก็เอาถั่วลิสงใส่ มันไม่มีถั่วดำ กล้วยเราซื้อไว้เป็นอาทิตย์นะคะ เอากล้วยให้มันงอม นี่นะคะ เราก็ห่อแบบง่ายๆเนาะ อันนี้เราไม่มีที่มัดเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเรามีที่มัดเราก็จะมัดเป็นคู่อย่างนี้นะคะทุกคน นี่มัดเป็นคู่ นี่เราไม่มีที่มัด แล้วก็ใส่อย่างนี้เลย เรียงๆใส่ที่นึ่งนะคะ ใส่ซึ้งของเราได้เลย อันนี้เราก็ห่อได้ขนาดนี้แล้วนะคะ เราจะนึ่งสองรอบ ถ้ารอบเดียวมันคง ซึ้งมันเละ ห่อข้าวต้มกล้วยค่ะ ใบตองนี่เราห่อง่ายมากเพราะว่าเราตากแดดไว้นะคะทุกคน ถ้าบางคนไม่ได้ตากแดดก็เอาไปนึ่งเอาก็ได้ แล้วก็ใบตองมันจะไม่ต้องแตกนะคะ ทุกคนถ้าบ้านเรานะ เราทำเวลาเราจะนึ่งอันนี้นะ เราต้องทำแบบ ถ้าบ้านเราเรียกว่าอันฟาง เนี่ยทำแบบนี้ แบบไม่มีข้างในใส่ด้วยนะคะ อันนี้เคล็ดลับของชาวไทยใหญ่เรานะคะ ถ้านึ่งหนึ่งครั้งต้องมีแบบไม่มีข้างในหนึ่งอันเรียกว่าอันฟางนี้เนาะ ภาษาไทยใหญ่เรียกว่า ทำเห็ดอันฟางใส่อันเน่เนี่ยว่าหรือว่าใส่สองอันเนี่ยก็แล้วเนาะ ทำแบบฟาง <laughs> ภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้ ทำแบบนี้ใส่ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็จะได้สุก แล้วก็อร่อย อันนี้เตรียมมาแล้วนะคะ หม้อนึ่ง แล้วก็เอาใบตองโปะข้างบนนิดนึงนะคะทุกคน อ๋อ ลืมเอาเปลือกกล้วยไว้นะคะ นี่ แล้วก็นึ่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ รอบแรก แล้วก็ครั้งอีกรอบที่สอง รอบที่สองของเราก็เหลือก็ตามไปนะคะ ครั้งของสอง โอ้ ใบตองเรามีเยอะอยู่ ก็เธอเอาแต่อันนี้เดี๋ยว อันนี้เราไปเอากล้วยมาให้มัน นี่ข้าวมันเดือดเนาะทุกคน ก็จะทำใส่อีกนิดนึง ถุงมือมี นี่ก็นึ่งรอบสองแล้วนะคะทุกคน รอบแรกเสร็จแล้ว แล้วก็รอบสอง นี่นะคะ รอบแรกของเราก็คือ โอ้โห คือข้าวนี่อร่อยมาก กล้วยหวานหวาน เราก็มาเปิดดูนะคะ ผ่านไป 15 นาที ทุกคน จะลองแกะดูนะคะ ว่ามันสุกหรือยัง ว้าว ว้าว คือน่ากินมาก ทุกคน ถั่วนี่เป็นสีชมพูเลย สุกแล้ว